นี่นะครับเวลาใช้งานบนที่สูงเรารู้สึกว่ามันหนักนะครับมีตัวช่วยนะจะเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้เลยนะครับนี่เลย ทาง Osuka ก็ทำมาใหม่ผลิตออกมาใหม่แล้วนะครับสำหรับพี่ๆที่ใช้โรตารี่หรือเป็นเครื่องยิงตะปูไร้สายนะครับที่ใส่กับแบตขนาดแบบนี้แล้วมันหนักนะครับ ก็ สามารถใส่อะแดปเตอร์ตัวนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวลองให้ดู ครับ ลดน้ำหนักไปได้เยอะเลยนะครับ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับก็ใส่กับตัวนี้เลย ครับ มันจะเกาะอยู่นี้เลยนะ นี่นะครับ เบานะครับเวลายกขึ้นสูงๆเนี่ยเบา เวลานั้นก็กดยิงไปปกติปั๊บเนี่ย เบาเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเวลาใช้งานบนที่สูงๆนะครับช่วยได้เยอะมากเลยกับอะแดปเตอร์ตัวนี้มีมาแถมให้อยู่ในกล่องของเครื่องยิงตะปูไร้สายแล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะหรือพี่ๆท่านไหนที่อยากซื้อแยกนะครับตัวอะแดปเตอร์แบบนี้ก็กดสั่งที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับแนะนำเลย